สมมุติตรวจการเข้าห้องจะผ่านมุม คนร้ายเข้ามาแย่งปืน เดี๋ยวจะแนะนำเทคนิคการยิง ท่า car system นะครับ หรือ ซี อาร์ เทคนิค หรือง่ายๆก็คือท่าที่จอห์นวิกใช้แสดงในหนังนั่นแหละ โดยปกติ ตามหลักสรีรศาสตร์ หรือ ตามหลักไอ anatomy ของคนเราอ่ะ ถ้าเราจะชี้นิ้วนะครับ ชี้นิ้วไปที่เป้าหมาย เราส่วนใหญ่เราชี้อย่างนี้ คือหลังมือคว่ำ นะครับ แต่เวลาเรายิงปืนเรายิงอย่างนี้ถูกไหม ถ้ายิงปืนตาม ตามสัญชาตญาณเขาต้องทำให้ปืนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ก็ต้องชี้ปืนเหมือนชี้นิ้ว นะ แต่ถ้าเราอันนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ปืนปลอดภัยนะ แมกกาซีนอยู่นี่นะ แต่ถ้าเรายกมืออย่างนี้เป็นไง เหมือนท่าฮิปฮอป อาจจะถูกเขาแย่งได้ นะครับ ดังนั้นเราควรจะดึงปืนเข้ามาใกล้ชิดกับตัวมากที่สุด เวลาเขาจะแย่งก็สามารถใช้ศอกปัดป้องได้ผลักออกไป ผลักออกไปหรือมือผลักออกไปได้ เอาปืนชิดลำตัวเขาที่สุด แล้วเวลาเราจะยิง ถ้าเราจะยิงอย่างนี้เราก็ยิงได้ แต่ความแม่นยำจะลดลง เนื่องจากอะไร เราไม่เห็นศูนย์นะครับ แต่ ถ้าเราอยากจะให้ยิงให้แม่นขึ้น เราต้องยกปืนขึ้นมา ประมาณนี้ แต่เราจะไม่เล็งที่ศูนย์ละ เราจะเล็งการเล็งของเราก็จะเล็งผ่านสันของปืนไปที่เป้าหมาย ภาพเหมือนลูกซองเลย ถ้าเป็นก๊อกจะยิงง่าย เพราะก๊อกสไลด์เป็นเหลี่ยมนะ ก็คือ ยิงอย่างนี้ ถ้าคนร้ายเข้ามา ยิง การ grip เหมือนกันเลย ปกติเรา grip จับมืออย่างนี้ใช่ไหมมืออย่างนี้ ยิงเข้าไป แต่ถ้าเป็น car system เราก็จะ ไม่ไม่จับอย่างนี้เราก็จะจะรวบมาอย่างนี้ เอาหัวแม่มือมาชนกัน อย่างนี้นะพลิกอย่างนี้ ประมาณนี้จับสบายๆ ตัวนี้แค่ช่วยประคองไม่ได้ออกแรงอะไรนะมือซ้าย เพราะว่าถ้าเกิดเขาแย่งมาก็มีแขนไว้ปกป้องกัน เดี๋ยวจะ สาธิต สองนัด สมมุติตรวจการเข้าห้องจะผ่านมุม คนร้ายเข้ามาแย่งปืน เห็นไหมครับ คนร้ายเข้ามาแย่งปืนก็ยิงบริเวณนี้ สองนัด ติดกันเลย เพราะอะไร เพราะว่ามันอยู่ใกล้ ไม่ได้ยิงแม่นหายหรอก เป้าอยู่ใกล้ แต่ท่านี้ ใช้การยิงระยะประชิด เมื่อกี้ผมเห็นผมไม่ได้เห็นสันสไลด์ด้วยซ้ำผมเห็นแค่ปืนน่ะมันชี้ไปที่เป้าหมายแล้วผมก็เหนี่ยวไกยิงปั้งปั้ง นะครับ ไม่ได้ double tap ปั้งปั้งเพราะอะไร เพราะว่าโอกาสหลุดมันมี เห็นยิงโดน แล้วก็ยิงซ้ำให้เห็นว่ายิงโดนเนี่ยถึงจะเป็นการยิงที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่หลับหูหลับตายิงนะครับ โอเค เท่านี้ครับ ยิงบริเวณ dead zone Load and make ready Stand by ในท่าสู้ไว้ ท่าสู้ยังไงพักปืนยังไง ยกขึ้นมาอีกนิดนึง เออ พอ up แล้วก็ดันปืนยิงออกไปเลยนะ up โอเค เข้าไหน นี่เปล่า
ไอ้ตรงนี้ทีหนึ่ง
เราไม่ทำ mark ไว้
อืมเราไม่ได้ทำมาร์กเลย
เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยว อันนี้ก็คือเข้าแหละ ทีนี้อาจจะเพิ่ม step หน่อย เดี๋ยวต้อง mark ใหม่ Shooter are you ready?
เด้ดิ
Up.
เอ้ย
Good. อ่า ทำใหม่ซ้ำอืม ยืนอยู่ท่าเดิม อ่า เข้า safe ไว้ปลด safe Shooter are you ready?
เด้ดิ
Stand by up.
ไป
โอเค เองจะยิงหัวใช่ไหม มันหลุดไหม
น่าจะหลุด
หลุดดิ หลุดไหม เห็นมันตึกแถวแถวเนี้ย เอางี้ ไม่ต้องเล็งหัว เอาที่ชัวร์ อกอก dead zone เห็นไหม ทีนี้ผลัก ไม่ต้อง hip ละผลักออกไป ยกขึ้นมา ยิง เล็งยิง
สองนัด
สองนัดที่อกแบบ double tap Are you ready?
เด้ดิ
Up.
ไปไป
อ่า อันนี้ก็เมื่อกี้ติด safe ใช่ไหม
ปลดไม่ลง
อ่าปลดไม่ลง อันนี้ต้องทำความคุ้นเคยกับปืน แต่ไม่เป็นไรนี่ปืนพี่ ไม่ไม่ไม่นี่ถือว่าไม่แปลก ทีนี้ก็เป็นไปได้ เหมือนเหมือนกับเมื่อกี้ถอยไปแล้วมันไม่ มันไม่ถอยจู่ๆวิ่งเข้ามาก็ต้องยิง อืมจู่ๆจู่ๆอยู่ใกล้ๆกันแล้วชักมีด เหมือนคลิปล่าสุดเลยในที่ว่าตำรวจไปค้นบ้านน่ะ
อืมที่ค้นไอ้มันไปค้นอะไรอ่ะ
แล้ว อ่าไปหยิบมีดจากที่นอนใช่ เราผลักถอยไปแล้วมันวิ่งเข้ามา อันนั้นมันไม่ได้วิ่งไล่ใช่ไหมแต่ถ้ามันวิ่งเข้ามาก็ต้องยิง แต่สิ่งที่เขาทำก็ถูกต้องคือเปิดระยะ เราจะเน้นเรื่องความอยู่รอดเป็นหลัก โอเค ประมาณนี้ น่าจะคุ้มค่าแล้ววันนี้ Shooter load and make ready คนร้ายแย่งปืนท่าที่หนึ่ง ปืนอยู่ในซอง ready up.
ออกไป
Good. ขึ้น safe มาท่าสองอืมอย่าลืมปลด safe นะ ท่าสองยืนอยู่ท่าสู้ สู้คนร้ายเข้ามา ศอกปัด ready up. Good. อ่า อย่างนี้แหละ ใครกล้าแย่งน้องกูวะ <laughs> โอเค unload and show clear clear slide trigger โอเค